มาแล้ว
หลังหลังมา
เฮ้ย เยี่ยมโดนอ่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ย
นี่เขาเรียกอยู่ในท่อเห็นแล้ว
ปัก
ตายแล้วไอ้เนี่ย
จบอ่ะ
มีคนมาหน้าผม
ปั๊มอ่ะมาใส่มาใส่มา
ตายแล้ว
เข้าเลือด
Nope.
หกสิบ
บินขึ้นบินขึ้น มากะโลจะตายจอนยิง นัดเดียวมากะโล วันนี้มีปืน นัดเดียว ตายตาย
ในบ้านข้างหลังมาแล้วนะ อีกที่หนึ่งอะมาแล้ว
เจ็ดสิบ นัดเดียวนัดเดียวต่อยก็ได้นั้น เกาะม่วงก็ให้ตาย
โอ้ยเฮีย เออสวย
สวยสวยเกาะม่วง
เอ้า
เจ็บเจ็บเกาะม่วง อันนี้ที่ใหม่
ขวาจะตายขวาจะตาย
อันนี้ที่ใหม่
ต่อยเลยต่อยต่อย ช่วยช่วยช่วยก่อน ในบ้านเยอะสู้ๆเพื่อน
น็อกน็อกหนึ่ง จอดกูมา
จอจอตัวเดียว
ไปเพื่อน
เฮ้ยไม่ไม่
โอ้ ยเฮียพี่จอนกูแม่งอย่างเอา
สอง
ล้มหนึ่ง หมดล้มสอง เอ้า เติมชุบได้ เติมชุบได้ เฮ้ยตีมา ก็ตายหมดกันไปสิพวกเจ้านะ มีคนนะตรงนั้นน่ะมีคนนะจ๊ะมาโยนมาแล้ว
โอ้แล้วไม่มีปืน มาแล้ว
Nice.
Surprise motherfucker
มาทำไม
มาทำไมไม่
กำลังชุบ
เจ็ดสิบน็อก
น็อกน็อก
น็อกอีกหนึ่ง สุดท้าย มาทำไมไปไอ้บ้านหน้าละนวลนอน
มีคนมาหากู
รูปไปร้อยหนึ่ง จะตาย drop ลงไป
หลังเข้าหลังเข้า
น็อกน็อก
เอามันเอามันน้องชาย ไม่เก่งหรอกลงไปแล้วนั้น
เฮียกูไม่ปืน
ชุบได้ชุบได้
ตายละ
อืม เดี๋ยวตัวสุดท้ายมั้ง
อ่า
เอาเลยน้องชาย
เข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือดสี่สิบห้า
สวยพี่ ก็ปัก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 หนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
บินอยู่บนเถอะบินวนอยู่ข้างบนอยู่แหละ
น็อกน็อก
หลังต้นไม้
ตาย ไม่ใช่เพื่อน อีกตัวนี้อยู่ข้างบน ต่างข้างบน จะตายแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
หมดไปดิ ฝั่งนี้มี เดี๋ยวเอาพี่ มา น็อกน็อกหน้าพี่ ตายตาย เนี่ยสุดหมดว่ะ น็อกแล้วต้องหนึ่งละตีเนี่ยตีใหม่น่ะ กระแตกคอลเลคชัน น็อกน็อกตัวท้ายข้างล่าง วันนี้วันนี้ กระแตก หมดหมดหมดขออนุญาตนะครับ
สวย
เอาหลุด เอาเอาเอายายากูตาย น็อกหนึ่ง
ไปด้วย ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มอยู่ปั๊มอยู่กูน็อกน็อกหนึ่งละ
ยัง มันชุบแล้ว
น็อกอีก ไป
สวย
มันชุบอีกแล้ววะ น็อกหนึ่งสุดท้าย โอ้โหมาเลย
อืม
อันนี้จะตาย สองตัวเลยสองตัวเลย
น็อกน็อกน็อก
จีบีจีบีใต้บ้านยังไม่ได้ปั๊ม
น็อกกับแตก หลังหลัง น็อกน็อกโอเคมีคนน็อก มีคนเจ็บโอเคตายหมด
ยังเหลือยังเหลือ
ข้างล่างข้างล่าง
แฟสแฟส
ตายปะ เขาม่วง
เอาเนื้อ
น็อกน็อกน็อก
โอ้ยจะตาย อู้ เอ้ยหมอเนียน สวยสวยสวย กันให้กันให้กันให้
เฮ้ยเพื่อนบัง
สีแดงจังหวะนี้
อ๋อยังไม่โดน เฮ้ยแล้วอย่างจุ๊บแล้วเพื่อนจุ๊บเท่อีก
สโมกมีสโมกอยู่
<laughs> ยังไม่โดน มาไปหาพี่เดียแล้วฝั่งนู้น
เฮ้ย ต้องไปช่วยพี่เดียแล้วไปถามตัวแล้วมั้งเนี่ย
แข็งใจไหมพี่
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สายครับพี่จอน
เฮ้ยอยู่ตรงนี้สองตัวอยู่ตรงนี้สองตัวก็พี่ผมตายพี่
กระแตกพี่ กระเบินอ๋อ น็อก
ชุบแล้วพี่ในบ้านพี่
ตายหนึ่งพี่ <coughs> เสียไปที่ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วเดอะแบก
พี่เดียพี่ลึกอ่ะโอ้ my god
เอาสองตัวเหรอ
เออก็น็อกตัวเดียว
อ่ะหายแล้ว
มันบินเหรอ
ไม่บินไม่บินมันมีควันจาก เปลี่ยน
อ่าผมชุบจอนเลย
กูมาตายอีกรอบ
จะซ้ำจะซ้ำกูจะซ้ำกู
เอาโดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว อุ้ยแบบ โหมันอยู่ตรงของกูเลยอะ
รอฆ่ามึงเหรอ
ชุบชุบจะมีจน
ก็แตกหนึ่งเข้าเนื้อน็อกหนึ่ง
กูไม่
มันเท่าไหร่ล่ะ
ว้าว
ไอ้
กอด
โอ้โหยังไม่ได้อยู่
โอ้ โห โอ้โห นั่นนั่น
ก็แตก น็อกน็อก
ข้างหน้าเลย
ตัวเดียวเหรอวะ จะน็อกหนึ่งแก๊ส damage เดียว
น็อกน็อก
ไปแค่ที่ damage เดียว สวยโอ้โหมีคนมามีคนมาห้าสิบตันก็หลายหมื่นแล้วพี่ น็อกน็อก
พี่ยังมีความหวังกับมันใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
ข้างในข้างในตัวนึง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ข้างนอกข้างนอกอยู่ข้างนอกผม drop แล้วตรงพี่เดีย
ข้างในด้วยข้างในมีจา
เออเออข้างในคว้างอาร์คออกมามันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนชุบเพื่อนข้างในอ่ะ
อ่ะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ชุบไม่ได้ ซ้ำแล้ว
เอาข้างในไหม
ไหนวะที่ไหนวะนี่ไง
อืม
มามามา
อ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ
วางหลัง ก็แตก จะน็อกจะน็อกเอาเลยนะ
มาแล้ว
และต้อง
ที่บี้
อืม
หน้าบ้านสิบแปด
สามสิบ
<laughs> Yeah, boy.
ปักตัวหนึ่ง ก็แตก ปักไปหนึ่ง
โอเคชิบีระเบิด
บับเบิ้ล
พี่เจมาแล้วนั่นมา
แต่กูดาวแล้วเนี่ย
ที่จะ
แอร์จะน็อกแอร์จะน็อกเข้าเลยเข้าเลย
อุ๊ยกูก็จะน็อกกูก็จะน็อก มานนท์
จะน็อกสาม
กูมากูมากูมา
น็อก
ไปไป
น็อกสามน็อกสาม
โดนระเบิดไปร้อยหนึ่ง
จีบี้จีบี้สวยตัวสุดท้าย
น็อกหนึ่ง อ่ะกู
แอดแอด
น็อกน็อก
หลอดพี่ยา นี่
มันชุบตัวเองได้มั้ง
ตรงไหน ตรงนี้ป่ะ
สามตัวเลยฝั่งกู
ได้ได้ได้กูยิงได้ไหม
มันเอามันจะดันกูมันจะดันกู
ไปกันโลล้มสวย ล้มหนึ่งตัวท้าย
พอแตก
ตายสวย
ตาย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i.